สวัสดีครับครับผมก็ พวกผมนะครับสองคนนะครับ อยากทำรถไฟฟ้านะครับเก็บไว้ที่ คณะนะครับไว้สักคันนะก็โครงนี้นะครับ ก็ขึ้นโครงไว้ตั้งนานแล้วก่อนโควิดอีกนะครับก็มาสารงานต่อให้เสร็จนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับโครง ตอนนี้กำลังเชื่อมหัวอยู่นะครับ ผมก็เก็บรายละเอียดครับ นะครับตอนนี้ช่างภูมิครับเชื่อมขึ้นโครงอยู่ครับผม อันนี้ก็เชื่อมหัวนะครับเป็นหัวรถ สำหรับหัวนะครับซึ่ง ที่นั่งมันยาวนะครับผมเลย ออกแบบให้มันสูงนิดนึง โดยเชื่อมตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ เชื่อมมานี่ ติดกับตัวนี้ลอยไว้เลยตัวนี้ ให้มันสวย ไอ้ตัวนี้ ให้มันขึ้นยาวแบบนี้ครับ นี่ก็ยาวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันนะครับเดี๋ยวอาจจะเชื่อมตัวนี้ จะเป็นยังไง ดูกันครับ ครับตอนนี้หัวก็ ดังเห็นนะครับ กำลังเชื่อมอยู่ครับ ครับนี่ครับทรง ก็ออกมาประมาณนี้ครับ หัวครับท้ายมันยาวครับผมก็เลย อยากจะต่อหัวมันยาวขึ้นมาครับนี่นั่งสบายแน่นอนครับ ทรงรถคลาสสิกครับ ช่างของเราครับ นะครับผมลองใส่ล้อใส่หัว เข้าไปดูนะครับ รูป ภายนอกก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว แบตเตอรี่เราจะ ออกแบบมาตั้งตรงนี้นะครับเหมือนตัวถังมัน ครับครับ ตอนนี้ก็ได้เชื่อมที่รองแบตเตอรี่นะครับ สำหรับวางแบตก็8 แอมป์ 2 ก้อนนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ตั้ง ตรงนี้ครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ก็มีมอเตอร์ตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับ250 วัตต์ครับ ตั้งตรงนี้เลย นี่ครับโครง หัวครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะใส่เป็น ไฟนะครับที่เป็นไฟกลมๆอ่ะใส่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่ครับของพร้อมครับ เหลือแค่ มีกล่องอันนี้เป็น กล่อง500 วัตต์นะครับไม่เอา จะใส่เป็นกล่องนี้นะครับ คุม ก็มีใส่เบรกด้วยนะครับมีเบรกไฟฟ้านะครับตรงนี้เป็น เหมือนลิมิตตัวนึงนั่นแหละนะครับพอเบรกปุ๊บ ไฟก็มอเตอร์ก็จะตัดประมาณนั้นครับ นี่ครับ นะครับตอนนี้ ติดตั้งแบตเตอรี่นะครับ ก็ ย้ายไปวางอยู่ตรงกลาง นะครับและก็ด้านบนก็เป็นกล่อง ใส่กล่องใส่โวลต์ใส่แอมมิเตอร์อะไรประมาณนั้นครับใส่กุญแจ ให้เป็นรูปถังน้ำมันครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเป็นการขึ้นโครงคร่าวๆนะครับว่ามีแบตตั้งยังไงหัวนะครับที่นั่งยังไงนะครับ ก็มีคลิป2แน่นอนนะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องของผมด้วยนะครับบ้านนาการช่างนะครับและก็ ของเพื่อนผม ก็ชื่อพล PNG ครับสวัสดีครับ